ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมกับชุดแพทย์เคลื่อนที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และองค์การบริหารส่วนตำบลบาโละ ร่วมให้การต้อนรับพลตรีสราวุธจันทร์พุ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการตรวจเยี่ยมกำลังพลและชุดแพทย์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ให้บริการประชาชนด้านการตรวจรักษาโรคทั่วไป ในด้านทันตกรรมและตรวจวัดสายตาให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ตำบลบาโลอำเภอยะหาจังหวัดยะลานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้แก้ไขปัญหาภัยแล้ง ได้เข้าดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาล ให้แก่ราษฎรในพื้นที่บริเวณบ้านห้วยฝาดหมู่สอง ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ และต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าดำเนินการดับไฟป่าที่ไม่ทราบสาเหตุของต้นเพลิง ตามแนวเชิงตีนเขา เพื่อเป็นการป้องกันไฟที่อาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทำการเกษตรของประชาชน รวมทั้งยังช่วยลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านอู่ล่อง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ